ยายผัดข้าวใส่ไข่เด้อเด้อทอดไข่ก่อนชั่วชั่วชั่ว ผัดข้าวใส่ไข่กินแลงสองตายาย บ่เฮ็ดอีหยัง ไข่สุกจักหน่อยก่อน เออตาไข่ออก ยายจะเอาข้าวลง ลวกลงไปเลย เออใส่ทีนี้ เอารสดีลงจักหน่อยก็เด้อ ปรุงรสดีลงจักหน่อยก่อน ผัดไปเรื่อยๆก่อน ผัดข้าวใส่ไข่กินแลงเด้อเด้อสองตายายมันเฮ็ดหยังนี่ ผัดข้าว ขอสีสันจักหน่อยก่อนใส่ค่ะ ขอสีสันก่อน ขอน้ำปลา เอา ปลาคือพุ่งออก ผัดไปเรื่อยๆ เอ้ยสีสันงามจัง เอาพอดี สีสัน เอาข้าวใส่ไข่กินแลงซื่อๆสองเฒ่าคนละจานกันแล้ว ไปที่มันบ่อยู่ก็กินง่ายๆ เออสีสันพอดีเลย อืมน้ำตาลจักหน่อย ผัดไปอีกก่อน สุดท้ายค่อยใส่หอม
เขาเป็นก้อนเป็นมันแตกนะเออ มันเป็นก้อนเขาแตก เออแตกแล้วเนาะ
สีสันพอแล้วเนาะสีสันงามเนาะ สีสันพอดี เอาคนละจานก็แล้วตัว กินบ่ยาก
บ่บด
ปลาก็ได้กินเรื่อยอยู่ ว่านก็ได้แกงปลาอยู่ นี่บ่กินบ่มีปลาแล้ว เดี๋ยวยายชิมมึงกันเด้อ ชิมดูก่อน ก่อนคุยอันรสดีสิดอก เดี๋ยวค่อยใส่หอม อืม บ่เบิ่งเราก็มีจักหน่อยเนี่ย น้ำตาล อืม แซ่บแล้ว เดี๋ยวใส่หอมก่อน ตาว่าเขาบ่แตก แตกก่อน แตกดีๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอมใส่ก่อน สุดท้ายเอาหอมโรยลง เดี๋ยวตัว ใช่อุ้ยน่ากินถือว่าเท่า ยังมือหูดีครับ เอากินข้าวแดงเลย มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยกินข้าวน้ำกันเด้อยายจะเอาแล้ว แล้วเรียบร้อย คนละจานกับตาพอดี โอ้ยซ้ำห่อน ชามมันร้อน แล้วแล้วตัว